สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ ทุกคนวันที่ 2 กันยายน 2567 นะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่น วิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ถ้าว่าท่านไม่ชอบเลยก็ให้ท่านรอพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 1 ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 1 นะคะ ทุกคนจะให้เด่น 6 และ 5 วันนี้หลุดมิดจัดพี่น้องมา 3 2 3 0 8 จะให้รัฐบาลไทย 2 3 นะคะ ทุกคน มาเข้าลาวสตาร์พี่น้องเอ้ยนะคะ ทุกคนใจให้ 2 งวดติดแล้วหลุดทั้ง 2 งวดนะคะ ทุกคนรัฐบาลปัดย้ำบ่ได้ลงนะพี่น้องเข้าดีดีค่ะพี่น้องค่ะตะเลียใจเนาะพี่น้องเอาบ่ยอดท้อค่ะพี่น้องค่ะเอาต่อคือเก่านะคะ มาลาวสตาร์ตัวนะคะ ทุกคน32308พี่น้องมาเลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 ก็หลุดหมดมิดจัดพี่น้องเอ้ยไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องช่วงไหนหลุด FC หยุดก่อนนะคะพักผ่อนก่อนจากมือ2มือก่อนพี่น้องค่อยมาตามไม่ค่ะแต่ว่าใจก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 2 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่เด่น 7 และ 6 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนค่ะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะ ทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ 7 ค่ะ 73 78 70 72 6 ค่ะทุกท่าน 67 63 62 68 นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 6776 FC ขาชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ทีนี้คู่ที่ชอบ1คู่นะคะ ทุกคนมือนี้ใจมาก 7887 นะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักน้ำใจพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนอยู่ที่เลข 2 และเลข 7 เลขเบิ้ลประจำวันคือ 22 กับ 77 นะคะ ทุกคนค่ะ 2 กับ 7 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคน เรามาดูค่ะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเผื่อ FC ชอบนะคะ ทุกคนบางวันก็หลุดบางวันก็เข้านะคะ ทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับ หวยหุ้นนะคะ ทุกท่านค่ะมาดูค่ะ เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ เด่นแยกเด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เป็น 72 77 นะคะ คู่ 77 ใจไม่ได้จับให้เป็น เลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะ ทุกคนถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะ 6 ค่ะ 62 67 67 กับ 62 จับให้อยู่นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกท่าน มักคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับน้ำนะคะ พี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 2 กันยายน 2567 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ